บางส่วนทาง ยูทูป หมอเขียวทีวีนะคุณจันทิมาฟังอาจารย์พูดทุกวันเพื่อเป็นการเตือนสติค่ะกราบคารวะค่ะ คุณสืบสารศีล ฟังธรรมจากอาจารย์ช่วยให้มีแรงสู้กิเลสค่ะดีแต่ละท่านดี คุณนภาพรอเมริกาบิดเบือนไทยแต่จีนไม่เคยบิดเบือนไทยเบื้องหลังม็อบล้มเจ้านายทุนใหญ่คืออเมริกาค่ะว่างั้นคุณนภาพรว่างั้น คุณเหมียว การไม่คบคนพาลเป็นข้อแรกของมงคลสามสิบแปดเลยค่ะถูกต้อง คุณปิยาพรจิตใจเริ่มวาวุ่น พอฟังธรรมของอาจารย์ก็เริ่มวางใจได้ชีวิตขาดธรรมะไม่ได้จริงๆค่ะขอบพระคุณมากค่ะจริงอย่างนั้นดีแล้วฟังธรรมะแล้วก็วางใจได้ดีแล้วเข้าใจได้ดีแล้ว คุณพอ ยู เอส เอ เห็นภาพเจ้าหน้าที่ของไทยพยายามที่จะทำอย่างละมุนละม่อมต่อผู้ชุมนุมอย่างสุภาพแต่ที่อเมริกาช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่รุนแรงมากเทียบไม่ได้เลยเออดีนะนี่คุณพอจากอเมริกานี่เปรียบเทียบไทยกับวันนั้นเลยนะโอ้โหเห็นไหมภาพชุมนุมที่อเมริกาเห็นเจ้าหน้าที่ทำไม่ดีกับประชาชนไหมเปรียบเทียบกับคนไทยนี่คนละเรื่องเลย search ภาพไปสินะจะชัดเจนเลยถ้า search ทัน นะที่อเมริกานี่โหดจริงๆเจ้าหน้าที่โอ้โหทำกับผู้ชุมนุมนี่โหดจริงๆเมืองประชาธิปไตยโหดจริงๆเมืองประชาธิปไตยอเมริกานะแต่เมืองที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเผด็จการแต่แท้ที่จริงประชาธิปไตยไทย โอ้โหสุภาพเรียบร้อยคนละเรื่อง นะถ้าเสนอภาพเปรียบเทียบสองอันทันก็เปรียบเทียบนะแต่ไม่ทันก็ไม่เป็นไร นะถ้าทันก็ลองดูที่อเมริกาเจ้าหน้าที่โอ้ทำไม่ดีกับประชาชนประชาชนก็ทำไม่ดีกับเจ้าหน้าที่โอ้แย่ เมืองไทยเนี่ยเจ้าหน้าที่ทำสุภาพกับประชาชนประชาชนที่ไปชุมนุมนะ ทำไม่ดีกับรัฐบาล นะ ม็อบทำไม่ดีกับเจ้าหน้าที่มันคนละเรื่อง คุณมิสเตอร์ก๋อง นะจากกิจกรรมหมอเขียวแพทย์วิถีธรรม มิสเตอร์ก๋อง กราบขอบพระคุณอาจารย์หมอเขียวที่ให้ธรรมะทุกเช้าครับ ตกลงนะยินดีนะอาจารย์ก็ยินดีตื่นมาตีสี่กะว่าจะลงเจ็ดโมงเช้าหรือเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยแต่บางวันก็จะแถมมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ นะไม่มีปัญหาหรอกสถานีของเรา นะโอ้คนดี ที่จะมาช่วยกันพูดตรงนั้นตรงนี้มันไม่ค่อยมากกันนะมีน้อยมีแต่คนชั่วขยันพูดเพราะฉะนั้นคนดีที่ไหนที่ไหนที่ไหนก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือมีเวลาเท่าไหร่ก็ต้องใส่กันเต็มแม็กละนะ ช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างน้อยก็คลายความทุกข์ให้กับคนดี นะคลายความทุกข์ให้กับคนดีแล้วก็ชี้ทางให้กับคนที่ไม่ดีแม้คนไม่ดีก็เราก็ชี้ทางได้นะ ชี้ทางให้กับคนที่ไม่ดีให้ได้กลับใจให้ได้รู้ทาง นะอย่างนี้เป็นต้น ให้ได้รู้ทางรู้ทิศทาง นะแม้คนดีก็จะได้สบายใจและปฏิบัติได้ถูกต้อง นี่แหละนี่แหละโอ้ที่อเมริกาเนี่ยโหดอย่างนั้นนะนะ นะ อ่าคุณณัฐวรรณ นันทวรรณ การไม่ทานเนื้อสัตว์นั้นดีมากๆค่ะอ่าดีคุณอุไรพูดหยาบคายแค่ไหนก็กลับไปหาตัวเองเท่านั้นค่ะถูกต้องถูกต้องแล้ว นะ อ่า เฟซบุ๊ก หมอเขียวแฟนคลับคุณจิราพรทองคู่ ตื่นมาฟังธรรมะแต่เช้าอยู่ไกลเหมือนอยู่ใกล้ ปฏิบัติตามคำสอนของอาจารย์ทุกวันค่ะรับฟังที่สันทรายเชียงใหม่เมื่อก่อนกินเนื้อสัตว์นะทุกใจทุกกายมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นมากมายเจ็บป่วยแทบเอาชีวิตไม่รอด โชคดีที่ได้เจอสัตบุรุษได้ฟังธรรมะที่ถูกตรง เข้าใจเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้งพอเลิกกินเนื้อสัตว์แล้วมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต กราบขอบพระคุณอาจารย์และหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะสาธุค่ะดี คุณจริยาจันภักดีบริโภคผักธัญพืชดีกว่าเนื้อสัตว์ไม่ติดบาปไม่ติดโรคสาธุค่ะดี คุณจรัญชื่นชอบ สีตั้งศีลลดละเลิกไม่กินเนื้อสัตว์จากจังหวัดอุตรดิตถ์สาธุค่ะอนุโมทนา คุณพวงบุปผาหนูรัก คนที่ได้ชื่อว่าอยู่ในศีลธรรมอยู่ในพุทธศาสนา ถ้ายังปฏิบัติศีลห้าข้อหนึ่งยังไม่ถูกตรง ก็จะพ้นทุกข์ไม่ได้ บรรลุธรรมไม่ได้ใช่ไหมคะ กราบขอบพระคุณค่ะอ้าวใช่ถูกต้อง <coughs> จะบรรลุธรรมชั้นสูงไปไม่ได้ ได้อย่างมากก็โสดามัคเท่านั้นนะอยู่บนอยู่นะไม่ได้สูงกว่านั้น นะไม่ได้โสดาผล ไม่ได้สูงขึ้นไปกว่านั้น อ้าวรายการธรรมะพาพ้นทุกข์หมดเวลาแล้ววันนี้พบกันใหม่โอกาสต่อไป เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไรทุกทุกท่าน โอ้ลืมเปิดกสิกรรมนะแล้วค่อยเปิดให้ฟังให้ดูทีหลังกันแล้วกันนะอ่า อ่าตกลงเดี๋ยวเขาอัดรายการอยู่นะฮะเขาจะมีรายการทีหลัง อ่าสาธุ คารวะผู้อายุยาว คารวะหมู่กลุ่ม เด็กคารวะผู้ใหญ่ อ่าเจริญศีล สาธุ อ้าวอ้าวมาให้ทันมาให้ทัน <laughs> โอ้ยลูกคิววิ่งมาเกือบไม่ทันเลยอ้าวอ้าวสาธุ <laughs> เอาผ่อนคลายเตรียมบำเพ็ญกันต่อไป
กสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรมกสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม อันชีวิตของกสิกรนั้น ต่างยึดถือความขยันมันหนักหนา คนทำงาน ระหว่างกลางดินฟ้า ถึงแดดจ้าฝนพรำก็ตามไปกสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
ความเป็นอยู่แสนง่ายสบายนะ
ดวงจิตรักสงบไว้ไม่มักใจ มุ่งแต่งานเป็นชีวิตและจิตใจ มีนิสัยที่แท้เพื่อเอื้ออารีกสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
กสิกรรมจึงประจักษ์เป็นหลักมั่น
อาชีพสำคัญผู้ไทยวิไลศรี ใคร จะเข้มไทยจะแข็งแรงทวี ก็ด้วยมีกสิกรรมประจำเธอกสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรมกสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม